สรุปผลการปฏิบัติงานตำแหน่งบรรณารักษ์จ้างเหมาบริการครั้งที่ สอง หนึ่ง เมษายน ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้รับการประเมิน นางสาวสุวิชาดา ยิ่งรัมย์ ตำแหน่งบรรณารักษ์จ้างเหมาบริการ ห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านกรวด ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง คุณภาพการจัดทำแผนการปฏิบัติงาน หนึ่งจุดหนึ่ง ข้อมูลพื้นฐานห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านกรวด ตั้งอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด หมู่ สอง ถนนมะลิกรอง ตำบลปราสาท อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ หนังสือและสื่อสารสนเทศจำนวน สามพันสองร้อยสิบหก เล่ม สมาชิกห้องสมุดจำนวน แปดร้อยสามสิบสาม คน จัดทำข้อมูลสารสนเทศของห้องสมุด ผ่านระบบเชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ หนึ่งจุดสอง แผนการปฏิบัติงานห้องสมุดประชาชน ศึกษากฎหมาย ระเบียบการปฏิบัติงาน จัดทำคำสั่ง และประชุมวางแผนการดำเนินงานด้านการศึกษาตลอดชีวิต ร่วมกับผู้บริหาร ครู และบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านกรวด ตัวชี้วัดที่ สอง ความสำเร็จของการปฏิบัติงาน สองจุดหนึ่ง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ภายในห้องสมุด มีการจัดทำแผนการทำกิจกรรม ประกอบด้วยกิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุด กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ เช่น กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์เพื่อรับเกียรติบัตร กิจกรรมรีวิวหนังสือดีน่าอ่านผ่าน Facebook Fanpage TikTok และ YouTube กิจกรรมอ่านสร้างอาชีพ ประดิษฐ์ดอกกุหลาบและเหรียญโปรยทานจากลอตเตอรี่ ประดิษฐ์พวงกุญแจดอกเดซี่จากลวดกำมะหยี่ สองจุดสอง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้เคลื่อนที่ และร่วมกับภาคีเครือข่าย ห้องสมุดได้จัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด โดยนำหนังสือพิมพ์ วารสาร ใบความรู้ ลงพื้นที่เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ ทุกช่วงวัย ให้กับพ่อค้าแม่ค้า นักเรียน นักศึกษาประชาชน ณ ตลาดสดเทศบาลตำบลบ้านกรวด กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน บรรณารักษ์ร่วมกับครูศูนย์การเรียนรู้ตำบล และอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน หมุนเวียนเปลี่ยนสื่อสู่บ้านหนังสือชุมชน และโครงการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้สำหรับเด็กปฐมวัย สองจุดสาม กิจกรรมพัฒนาห้องสมุด มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในและภายนอกห้องสมุดเพื่อต่อการเรียนรู้ และจัดมุมห้องสมุดตามความสนใจของผู้เข้าใช้บริการ สองจุดสี่ การดำเนินงานบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน บรรณารักษ์ร่วมกับครูศูนย์การเรียนรู้ตำบล และอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน นำหนังสือและสื่อต่างๆ หมุนเวียนเปลี่ยนสื่ออย่างต่อเนื่อง สองจุดห้า การดำเนินโครงการจัดกิจกรรมห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเชิงรุก โครงการส่งเสริมการอ่านนั่งที่ไหนอ่านที่นั่น กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ส่งเสริมการอ่านร่วมกับภาคีเครือข่าย การประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน และหัวหน้าส่วนราชการ ตามหน่วยงานเขตพื้นที่อำเภอบ้านกรวด ณ ที่ว่าการอำเภอบ้านกรวด ตัวชี้วัดที่ สี่ คุณภาพของผลงาน ทำแบบสอบถามความพึงพอใจผู้เข้าใช้บริการห้องสมุด และเข้าร่วมกิจกรรมโครงการของห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านกรวด ตัวชี้วัดที่ ห้า ความสำเร็จการสรุปผลการปฏิบัติงาน และเสนอแนวทางการปรับปรุงและพัฒนาผลการปฏิบัติงานที่ดี ห้าจุดหนึ่ง ความสำเร็จการสรุปผลการปฏิบัติงาน และเสนอแนวทางการปรับปรุงและพัฒนา จัดทำสรุปรูปเล่มรายงานผลการปฏิบัติงาน เสนอต่อผู้บังคับบัญชาเพื่อเป็นแนวทางในการปรับปรุงและพัฒนางาน